สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ ในระยะนี้มีดวงดาวโคจรโยกย้ายค่อนข้างเยอะนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือดาวพระพุธซึ่งจะทำการโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีกันย์ในช่วงวันที่ 20 สิงหาคมไปจนถึง 2 กันยายนปี 65 และพอตั้งแต่ 2 กันยายนนะคะเป็นต้นไปดาวพระพุธก็จะโคจรถอยหลังกลับมายังราศีสิงห์อีกเนี่ยค่ะเกิดความผิดปกติของการโคจรลักษณะนี้นะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตาของทั้ง 12 ลัคนาราศีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการกวัดแกว่งไปบ้างนะคะ เราก็จะมาพิจารณากันเป็นช่วงๆ ในช่วงนี้ในระยะนี้ขอให้ทุกคนได้โฟกัสในช่วง 20 สิงหาถึง 2 กันยาก่อน ว่าดาวพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีในราศีกันนี้จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ ในวันที่ 20 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 2 กันยายน ปี 2565 นะคะ ดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะของคุณ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี โอ้โห เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวพิจิก คือชาวพิจิกนะ ก่อนหน้านี้เจอปัญหาแบบ108 พันเก้าปัญหานะคะ พูดอย่างนี้ก็ไม่น่าจะผิดแปลกอะไร คือสมัยรู้จักกับชาวพิจิกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาปัญหาค่อนข้างเยอะจริงๆนะ เรื่องลูก ปัญหาเรื่องลูกหมดไป ปัญหาเรื่องงานเข้ามา ปัญหาเรื่องงานหมดไป เอาครอบครัวมาอีกแล้ว ปัญหาทางครอบครัวทางญาติพี่น้อง พอจบปัญหาเรื่องญาติพี่น้องไป ปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นลักษณะของความต่อเนื่องที่เกิดขึ้น ปัญหามีเข้ามาเรื่อยๆเลยในระยะนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงระยะสั้นๆนะ 20 สิงหาไปจนถึง 2 กันยา แต่จะทำให้คุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น เพราะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินก้อนโต นะคะ แล้วก็ลาภะเนี่ยยังหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วย ลาภะยังหมายถึงความโลภได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้นะ ตัวเลขที่จะนำโชคมาให้คุณ อาจจะเป็นตัวเลขเก่าๆก็ได้ เพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ซึ่งหมายถึงความเก่าความแก่นั่นเองนะคะดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของปากค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ การเขียน การพูด การโทรศัพท์ คุยผ่านทาง Facebook ผ่านทาง LINE อะไรก็ว่ากันไป และไม่พอเท่านั้นยังหมายถึงการเดินทางด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ใครเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภมีความเฮงเข้ามา ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเลขห้องพัก เลขทะเบียนรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนะคะ ไม่พอเท่านั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปาก ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า คนค้าขายนะคะ หรือว่าตัวแทนต่างๆนะ ที่ต้องใช้การสื่อสาร ใช้การพรีเซนต์งาน ก็จะมีมุมที่ดีมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้ใครทำธุรกิจเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าได้เลย มีเกณฑ์ที่จะสามารถโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ มีเกณฑ์ที่จะสามารถปิดการขายได้นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะดีเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะ คือชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละคนนั้น ในประเทศของเราก็มีเป็น10 ล้านคนถูกไหมคะ แต่ละคนมีพื้นดวงไม่เหมือนกันเลย เราต้องมาดูด้วยว่าการที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้เป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้เนี่ย พื้นดวงของคุณมีดาวพระราหูอยู่ในเรือนลาภะหรือเปล่า เพราะดาวพระราหูเป็นคู่อริกับดาวพระพุธ ก็อาจจะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภเต็มที่เต็มหน่วยมากนักนะคะ คุณต้องไปศึกษาเรื่องของลัคนาการผูกลัคนาการผูกดวง เพื่อที่จะได้รู้พื้นดวงของตัวเองนะ หรือว่าจะเป็นการ search เข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราต้องมาพิจารณาพื้นดวง แต่ถ้าจะดูจากดาวจรที่โคจรในลักษณะนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะหยิบจับเงินก้อน คุยโปรเจกต์ คุยงานอะไรก็ได้งาน หรืองานนั้นโปรเจกต์นั้นที่คุณรับผิดชอบอยู่ พอทำไปแล้วก็ได้เงินนะคะ เหตุการณ์เก่าๆกลับมาอำนวยโชคให้คุณ งานเก่ากลับมาสร้างสีสันให้กับคุณนะคะ ใครที่เคยวางโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งไปแล้วไม่ได้ทำต่อแล้ว โอ้โห โควิดมาไม่ได้ทำแล้ว ตอนนี้โควิดเริ่มซาแล้วประเทศเปิดมากขึ้น เอากลับมาทำใหม่อาจจะเป็นผลดีก็ได้นะ นี่คือเทคนิคนะคะ เล็กๆน้อยๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก คุณก็ลองนึกดูลองศึกษาดูนะคะ ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยวางแผนไว้ ว่าจะทำโปรเจกต์เก่าที่คุณเคยพับไป ที่คุณเคยวางมือกลับมาทำใหม่ได้ไหม มีอะไรที่พอจะดึงมาได้บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นผลดีต่อตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะหมายถึงความล่าช้า มรณะหมายถึงความเก่าความแก่ มรณะหมายถึงมรดกก็ได้ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินมรดก ทางบ้านแบ่งที่แบ่งทางกัน หรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆก็ได้ แบบนี้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ พอไปสถานที่เก่านะ ไปเจอคนเก่าๆ ไปเจอเพื่อนเก่า ไปเจอ connection เก่าๆ อาจจะมีโชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณก็เป็นได้นะ ก็ลองดูสำหรับชาวพิจิกนะคะ อีกประการหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ แน่นอนว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายรับเข้ามามากขึ้นนะหยิบจับงานใดก็เกิดความสำเร็จนะคะ แต่ถามว่าในเรื่องของรายจ่ายนั้นเยอะไหมเยอะค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะหมดไปกับเรื่องของการเดินทาง หมดไปกับเรื่องของการกินการอยู่การใช้ของคนในครอบครัวและตัวคุณเองนี่แหละ ค่าน้ำค่าไฟนี่แหละ ลูกหลานของคุณนี่แหละนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ต้องซื้อของเข้ามามากหน่อยนะอุปกรณ์การเรียนของลูกเพิ่มขึ้น ลูกอยากได้โน้ตบุ๊ก iPad อะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือจะเป็นลักษณะของการจ่ายไปกับสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะ ต้องวางแผนเงินให้ดี แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวคุณและคนในครอบครัวให้ดีด้วยในระยะนี้นะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ